สวัสดีครับ ผมคือ Shadow และคลิปนี้ผมจะมารีวิวโมเดล Predator Hornhead Predator นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมขอบอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับว่า ผมเคยเอารีวิวไปแล้ว แต่ว่ารอบรอบนั้นอะคลิปเก่าผมอะคือเสียงพูดมันเบานะฮะ ครั้งนี้ผมจะมาเปลี่ยนรีวิวใหม่นะครับ โอเคไม่พูดมากเสียเวลาผมจะเริ่มรีวิวเลย ไอตัวที่ยืนอยู่เบื้องหลังนั้นคือ เป็นฉากประกอบนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอามารีวิวหมดนะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมรีวิวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วข้างข้างหลังพวกนี้ สเกลจะพูดเลยนี่เลยสเกล Predator อันนี้ลืมชื่อปล่อยมัน อันนี้ Lord Predator อันนี้อะไรเนี่ย Laser Shot Predator นะครับ นี่ตัวตรงข้างหลังและนี่ก็ City Hunter อันนี้เป็น Guardian Predator นะฮะ นี่ Guardian ตรงที่ผมชี้ อันนี้ไม่รู้ปล่อยมัน อันนี้ Moken Touch ส่วนตัวนี้ก็ City Hunter กำลังสู้กับ Assassin Predator อยู่ข้างหลัง แล้วก็ Alpha Predator แล้วก็ Jungle Hunter โอเค มาเรามาเริ่มดู Hornhead กัน Hornhead ลูกเล่นตรงหน้ากาก ผมถอดหน้ากากก่อน อ่า ให้พี่เขายืนนิ่งๆก่อน นี่นะครับ ลูกลูกเล่นหน้ากาก จะสังเกตดีๆว่าตรงแว่นตานะฮะ จะมีเป็นจุดนะฮะ จุดสีขาว ผมว่าทำแล้วมันมันดูดีนะ เหมือนแว่นมันสามารถเรืองแสงได้ แว่นแว่นตาของเขาจะเป็นสีแดง และมีจุดตรงนี้มันมันมันดูเท่ มันดูโหด มันดูดุดี หน้ากาก เหมือนเหมือนอัศวินอะยุยุอัศวินเลย หน้ากากสวยมาก ซึ่งตัวนี้จะเป็นงานแท้นะครับ ไม่ใช่ของก๊อปนะครับ ของก๊อปคือจะดูง่ายมาก ของก๊อปของ Hornhead Predator จะสีชุดเกราะของเขาจะเป็น เขาเขาจะทำเลือดติดนะครับ จะมีเลือดติดปลายดาบ เลือดติดตามชุดเกราะของก๊อปคือจะมี แต่ของแท้จะไม่มีนะครับ อ่าดูดู detail หน้ากากต่อนะฮะ นี่ครับ สวยนะครับ นี่ครับ ข้างในยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ นี่ครับ detail ข้างใน โอเค ผมวางหน้ากากไว้นี่แล้วกัน แล้วผมจะให้มาดูหน้าของพี่ Hornhead Predator ซึ่งทำไมตัวนี้ถึงชื่อว่า Hornhead Predator เด่นๆเลยครับ เห็นเห็นมีสง่าราศีเลย จะเป็นขาวของเขานะครับ อุ้ยหลุดเลย โทษทีครับท่านผู้ชม มันหลุด มันหลุด ตัวมันหลุด มันหลุดได้ไงอะ เออเป็นเรื่องแล้วทีนี้ โอเค มันใส่เข้าไปได้ ตกใจหมด ตัวหลุดเฉย โอ้ย ตกใจ นึกว่าหักซะแล้ว ถ้าเป็นงานแท้นี่หักนี่ โห เซ็งนะ บอกตรง ดีนะมันยังใส่กลับไปได้ ข้อต่อมัน โอเค อ่ะ ผมจะให้ดูหน้านะ ตกใจ ตกใจ นี่นะครับ จะเป็นหน้าของ Hornhead Predator นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ผมขยับแขนลงก่อน ประมาณนี้นะครับ หน้าของ Hornhead ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ คนปั้นเนี่ยปั้นออกมาได้ดีมาก สังเกตว่า Hornhead Predator ทำไมถึงชื่อ Hornhead เพราะเขาจะมีเขานะครับ เป็น Predator หนึ่งเดียวแล้วไม่มีใครเหมือน นี่ครับ ดูหน้าข้างในแล้วแล้วดูฟัน detail คือถือว่าสวยนะ นี่ครับ งานแท้นะครับตัวนี้ แล้วลูกเล่นของเขาจะไม่มีนะครับ จะมีแค่นี้ อาวุธของเขาจะมีแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลย ที่ผมขอจัดกล้องก่อน เมื่อกี้เหมือนขาไอ้ Hornhead มันมันดันกล้องอะแป๊บนึงครับ ขอเวลาจัดอะไรแป๊บนึง โอเค เข้าที่เข้าทางแล้ว อ่ะผมจะให้ดูอาวุธต่อนะครับ นี่คืออาวุธของ Hornhead นะฮะ อ่า มีสองอันนะครับ สองข้างเลย แล้วลูกเล่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ ดาบ เหมือนคล้ายๆจะเป็นดาบซามูไรด้วยซ้ำ นี่ครับ ดาบ ดาบของเขาถือว่าสวยเลยล่ะ เฟี้ยวมาก ดาบเล่มนี้ และเขาจะมีฝักดาบอยู่ข้างหลังด้วยนะ นี่ครับ ฝักดาบ ฝักดาบโคตรใหญ่ ใหญ่มาก ถ้าของแท้สังเกตดีๆ ผมจะนุ่มนะครับ ของแท้นะฮะ ผมจะปลิวสลวยนะฮะ ถ้าของก๊อปอะ ถ้าก๊อปเลยนะ ผมจะแข็ง แข็งเป๊กอะ ขยับแทบไม่ได้ นี่เราก็ใส่ฝักดาบเข้าไป ถ้าเราจะให้ Hornhead Predator ถือดาบนะฮะ เราต้องถอดกรงเล็บออกก่อน สองอันนี้ ถอดออก แล้วเราก็ให้เขาถือดาบ <coughs> อุ้ยล่วงล่วง Hornhead Predator เวอร์ชันนี้ ถามว่าเป็นงาน Ultimate ไหม จุดขยับ body ทั้งหมด ขยับได้ทั้งตัว ถ้าบางคนจะเรียกว่างาน Ultimate ก็ได้ แต่สำหรับผม ผมว่ามันเป็นงาน Ultimate แต่เป็นเวอร์ชั่นกล่องธรรมดา ให้ Hornhead Predator ถือดาบ อ่ะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ให้เขาถือดาบเล่มเดียว แล้วดูหน้ามันดิ หน้ามันโคตรดุเลย หน้าพี่แกดุมาก แล้วถือดาบเล่มนี้ ผมชอบดีไซน์นะ เขาทำหน้าออกมาได้โหดมากเลย ดูดูหน้าเขาดิ เห็นเห็นหน้าไหม อ่า ถือว่าสวยด้วย Hornhead Predator <coughs> ถ้ายิ่งใส่หน้ากากเข้าไปจะยิ่งโหดคูณสอง นี่ครับสังเกตนะฮะ ขาของเขาจะเลอออกมานะฮะ แล้วดูให้เขาถือดาบ เย็ดเข้อย่างเท่ ถ้าเราจะให้ <coughs> ถ้าเราจะให้เขาออกแบบพร้อมรบเต็มอัตราศึกเลย เราก็ใส่อีกข้างหนึ่งเข้าไป นี่ครับทุกคนดูนี่นะฮะ อย่างนี้ นี่คือพร้อมรบเต็มอัตราศึก ใครจะเข้ามา Hornhead สามารถไฟได้หมด แต่สังเกตนะครับ จุดขยับ ตรงชุดเกราะอันนี้จะเป็นมีปัญหามากนะครับ ถ้าใครคิดที่จะซื้อ Hornhead Predator มาต้องทำใจไว้ล่วงหน้า หนึ่ง ขยับ แบบนี้มันกางได้แค่นี้จริงๆนะครับ จุดขยับมันกางได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่ามันติดชุดเกราะ นี่ครับ มันติดชุดเกราะตรงนี้ ถ้าเป็นบางตัว ถ้าไม่มีชุดเกราะอย่างนี้ ถ้าไม่มีเกราะตรงไหล่เนี่ย มันจะขยับ คือมันจะดันแขนขึ้นไปได้สุดเลย แต่มันก็ดันดันได้ ดันดันได้ แต่เขาก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ หมุนหมุนได้ ขยับจุดขยับเป็น double joint นะฮะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เลยครับ นี่นะฮะ ได้ประมาณนี้นะครับ เป็นข้อต่อ เป็นจอย จอยสองข้อนะครับ อันนี้จอยที่หนึ่ง จอยที่สอง นี่ครับ ประมาณนี้ เขาก็เลยเรียกว่า double joint นะฮะ double joint เอว เอวข้างบนก็จะหมุนได้ ปกติ ถ้าเราจะให้ Hornhead Predator เก็บดาบ ก็เก็บเข้าไป อย่างนี้นะครับ อ่า เก็บดาบเข้าไป ถ้าเราอยากจะให้เขาถือกรงเล็บสองอันเลยก็เราก็เสียบคืนเข้าไปให้เขา ผมแนะนำนะฮะ ถ้าใครอยากได้ Hornhead ผมก็ โอเคนะ เฉพาะ Hornhead ทุกคนต้องมี ทุกคนที่เป็นสายเก็บโมเดล Predator ต้องมีนะ Hornhead อะ ถึงชุดเกราะเขาจะน้อยไปหน่อยก็เหอะ อ่ะ นี่จะเป็นดี detail โดยรวมนะครับทุกคน นี่ครับ ข้างหลังจะไม่มีอะไรปิดนะครับ จะเป็นตะปิ้งฮะ กางเกงในของเขานะฮะ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลัง นี่ครับ ตัวนี้ถือว่าสวยนะ แต่ผมจะขอพูดอีกอย่าง Hornhead Predator เนี่ย ถามว่าเก่งไหม เก่งนะครับ เก่งมาก แต่จะพ่ายแพ้ให้กับโมเคนทัส ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมว่าโมเคนโมเคนโมเคนทัสคือใคร เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ โทษที ไม่ใช่โมเคนทัส ตัวที่ Ahab พ่ายแพ้ นั่นก็คือ Ahab Predator เขาจะพ่ายแพ้ให้กับ Ahab Predator นะครับ เพราะว่าเหมือนเขาแบบพูดคร่าวๆ มาจากฉบับ comic ซึ่งตัวเนี้ย Ahab อ่ะจะไปบอกจะไปบอกกลุ่ม Predator ที่กำลังจะเข้ามา บอกว่าข้างในนั้นมันอันตรายมีฝูง Xenomorph มาเยอะ แล้วกลุ่มของของ A A กลุ่มของ Hornhead Predator เนี่ยกำลังจะเข้ามาเดี๋ยว Ahab ก็กลัวว่าจะมาตายเปล่า ก็เลยจะไปเตือนว่าอย่าเข้าไปอะไรประมาณนี้ แต่พวกกลุ่ม Predator ของ Hornhead เนี่ยไม่ไม่เชื่อ ไม่สนนะครับ ก็เลยเกิดเกิดเกิดการท้าประลองกันเกิดขึ้นระหว่าง Ahab Predator กับ Hornhead Predator พอประลองประลองกันเสร็จปุ๊บ อ่ะ สู้ไปสู้มาเหมือน Ahab จะจะจับจับจับจังหวะได้ คือเหมือนเขาล่ามาเยอะแล้วอ่ะ เขาล่าเขาช่ำชองอ่ะ Ahab ก็เลยชิงจังหวะ ตัดแขน Hornhead Predator นะครับ แล้วก็สามารถฆ่า Hornhead Predator ลงไปได้ ก็เสียถือว่าเสียดายนะ Hornhead Predator กับ Hornhead Predator โดน Ahab ฆ่าตาย ถ้าใครเคยดูฉบับ comic คงจะรู้นะครับ ที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงนะ ผมไม่ได้โกหก โอเค ถ้าอย่างนั้นผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวโมเดล Predator ตัวไหน โอเค เดี๋ยวผมก็ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง Shadow นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย